Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting.
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่องส่องการ์ดอีกแล้วนะฮะ ก็มี deck ใหม่มาเราก็จะไม่รอช้านะครับ หยิบมารีวิวโลดนะครับผม ความสามารถเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม หลายคนถามมาว่า โอ้ เซตนี้มันเป็นเซตTrinity ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ อันนี้เป็น Summoner Master นะครับ แต่เป็นการ์ดไซส์ใหญ่นะครับผม ที่เป็น รูปแบบของชุดภาค Trinity นะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ สามารถซื้อชุดนี้นะครับผม พร้อมกับใน deck ที่ซื้อไปเนี่ยจะมี Mystic ให้ 15 ใบครับ เป็นชุดเริ่มต้นได้เลยนะครับ เก่งในตัวครบจบได้เลยนะครับผมก็ตามนั้นนะฮะ คราวนี้ความเก่งของเขาจะไปเป็นแนวทางไหนนะครับ เราไปดูความสามารถกันดีกว่าเนาะ เริ่มจาก Sore Griffin ก่อนเลยนะครับ Beast ธาตุลมเลเวล3นะครับผม MP ค่าไล่2นะครับ ค่าโจมตี3นะครับผม Attack 12 Defense 12 Speed 5นะครับ มีท่ารวมร่าง 2 ท่าด้วยกัน ท่าแรกนะครับAttack จะเป็น 16 นะครับ โจมตีได้ถึง 2 ครั้งนะครับ MP ค่าโจมตี 3 แล้วก็รวมร่างขั้นที่ 2 ครับ บอกว่ารวมลม 2 ใบนะครับ Attack จะเป็น 11 การโจมตีเป็น All นะครับ MP โจมตีเป็น 6 แน่ โอ้ มีความรู้สึกว่า MP ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ แต่คราวนี้มาดู Ability ดีกว่านะครับผม ก็ Ability นะครับ บอกว่า เมื่อ Beast ธาตุลมชุด Trinity นะครับ เราต่อสู้นะครับ กับซิลที่ Defense กับซิลใน Defense Line นะครับ การ์ดใบนี้นะครับ Attack บวก 4 MP ลบ1นะครับ on one turn นะครับ แล้วก็ความสามารถนี้สูญเสียไม่ได้ด้วยนะฮะ ก็นี่ไงครับ เห็นไหมฮะMP ค่าโจมตีเนี่ยเขาจะหนักๆหน่อยนะครับผม แต่อย่างที่บอกเลยครับ เมื่อมี Beast นะครับ ธาตุลมชุด Trinity ของเราเนี่ยต่อสู้กับซิลใน Defense Line เนี่ย นะครับผม ก็คือการ์ดใบนี้จะได้รับ Attack บวกขึ้น 4 จุดเลยนะครับ แล้วก็ MP ลบ1นะครับ on one turn นะครับ สูญเสียไม่ได้นะครับผม โดนยกเลิกหายหมด ประมาณนั้นนะครับผม ก็ ทำให้ในเรื่องของการลบค่า MP โจมตีเนี่ยครับ มันมีได้แน่นอนนะครับผมability ถัดมาครับ บอกว่า Beast ลมชุด Trinity ฝ่ายเราไม่มีฝ่ายเรานะครับ Beast ลมนะครับ ชุด Trinity เรา Attack บวก2และยกเลิกธาตุดินฝ่ายตรงข้ามนะครับ ยกเลิกในหน้าที่นี้ก็คือทั้ง ability แล้วก็ skill เลยนะครับผมยกเลิกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธาตุดินโลดนะ แล้วก็ ability ที่ 3 ครับ บอกว่าเมื่อ Beast ธาตุลมชุด Trinity level 2 ขึ้นไปนะครับผม ฝ่ายเรานะครับเข้ามาในสนามจาก skill หรือโจมตี สามารถให้ซิล1ใบเปลี่ยนลายนะครับ จากนั้นซิลนั้นเปลี่ยนลายไม่ได้1 turn ที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อ sub นะครับ เป็นตัวทำการ bug เกมฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถให้ซิล1ใบเปลี่ยนลายนะครับผม แล้วก็ซิลนั้นไม่สามารถเปลี่ยนลายได้1 turn กระตุกมาตีนะครับ หรือว่าเปลี่ยนลายผลักลงไปได้เลยนะครับผม โอ้โคตรโหดนะครับผมอ่ะ ขยับมาตัวต่อมาครับขออภัยครับพอดี มีสายเข้านะ ก็ตัวต่อมาครับ Eagle Bird นะครับเป็น Beast ธาตุลมเลเวล3เช่นกันนะครับผม MP ค่าไล่2ค่าโจมตี2 Attack 12 Defense 12 Speed 5นะครับมีธาตุลมล่าง2ธาตุด้วยกัน รวมร่างขั้นแรกนะครับ Attack จะเป็น 15 ค่าโจมตี 2 หน่วยครับ แล้วก็ รวมร่างขั้นที่ 2 ครับ รวมลม 2 ใบนะครับ Attack จะเป็น 17 โจมตีได้ถึง 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็ MP ค่าโจมตีก็คือ 2 หน่วยนั่นเอง มี ability เข้ามาครับ บอกว่าสามารถไล่ฟรี Beast ธาตุลมชุด Trinity 1 ใบในมือเรานะครับผม แล้วก็มี ability ต่อเนื่องครับบอกว่าเมื่อ Beast ธาตุลมชุด Trinity นะครับเราต่อสู้ seal ที่ต่อสู้ด้วย Attack -2 Defense -3 นะครับผมนานเป็นระยะเวลา 1 turn ยกเลิกโดย seal ไม่ได้นะครับผมมีต่อสู้กดพลังด้วยนะฮะ แล้วก็มี ability สุดท้ายครับบอกว่าเมื่อ Beast ธาตุลมชุด Trinity นะครับผมเราเข้ามาในสนามจากมือหรือกอง โดยชุด Trinity ของเรานะครับเราจะได้จั่วการ์ด1ใบนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อ sub นะครับผมก็คือถ้ามีการกระตุกกันลากกันนะครับโดยผลของชุด Trinity นะครับเราก็จะได้จั่วนะครับผมก็เก่งเลยนะครับผมต่อไปครับ Blue Wing Griffin นะครับผม Blue Wing นะครับผมแต่ชื่อเป็นแต่ธาตุนะครับแต่การ์ดเป็นธาตุลมนะ ธาตุลมนะครับเป็น Beast นะครับเลเวล2 MP ค่าไล่2ค่าโจมตี2 Attack 11 Defense 11 Speed 5ครับ มีธาตุลมล่างขั้นที่ 1 บอกว่า รวมร่างลม1ใบ Attack จะเป็น 13 ค่าโจมตี 2 หน่วยครับ รวมร่างขั้นที่ 2 นะครับ รวมร่างลม 2 ใบนะครับผม Attack จะเป็น 15 การโจมตีได้ถึง 2 ครั้งนะครับผม แล้วก็ MP ค่าโจมตี 2 หน่วยนั่นเอง มี ability ทั้งหมดเลยนะครับ อันที่ 1 บอกว่ามีลมชุด Trinity 3 ใบขึ้นไปในสนามเรานะครับ การ์ดใบนี้ Attack บวก3และโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้นะครับ สูญเสียโดย Mystic 0 turn ไม่ได้นะครับผม ก็บัค Mystic 0 turn ไปนะครับผม แล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี seal 1ใบ Attack -2 Defense -6 อนัน turn นะครับผมยกเลิกไม่ได้นะครับ เริ่มเป็นท่าตีกดลบพลังกันแล้วนะฮะ แล้วก็อันที่3ครับอันสุดท้ายบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายจากสนามนะครับผมสามารถไล่ฟรี Beast ธาตุลมนะครับชุด Trinity เลเวล1 1ใบในกองเรานะครับผมก็คือถ้ากิฟฟินตายนี่ก็คือไปลากเลเวล1ออกมาได้นะครับผมอ่ะตามนี้เลยจ้ะต่อไปนี่เลยครับผม Musketeer นะครับผมเป็นธาตุลมนะครับเป็น Beast นะครับผมเลเวล2 MP ค่าโจมตีค่าไล่2ค่าโจมตี2 Attack 11 Defensive Speed 5นะครับมีท่ารวมร่างครับขั้นที่ 1 บอกว่ารวมร่างกับชุด Trinity นะครับ Attack จะเป็น 13 ค่าโจมตีนะครับจะเพียงแค่ 1 เท่านั้นนะฮะแล้วก็มีท่ารวมร่างอันที่ 2 ครับบอกว่ารวมร่าง Name Cat นะครับผมAttack จะเป็น 15 โจมตีได้ถึง 2 ครั้งนะครับ MP ค่าโจมตี 2 หน่วยนะครับผม มี ability หมดเลยนะครับผมโอ้ต้องบอกว่าณจุดนี้ที่อ่านมาเนี่ยผมยังไม่เจอ skill นะครับต้องเป็น ability ล้วนเลยนะฮะก็มี ability เข้ามาครับบอกว่าเข้ามาจากการไล่นะครับผมสามารถ remove mystic ที่ไม่ใช่ศูนย์ turn 1ใบในสนามนะครับผม ability ที่ 2 ครับบอกว่าเมื่อมันโจมตีนะครับก็คือเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี สามารถเทียบค่า defense ของ seal ที่ถูกโจมตี สูญเสียโดย Mystic 0 turn ไม่ได้ โอ้โหดเลยนะฮะ แล้วก็มี ability สุดท้ายครับ บอกว่ามีลมชุด Trinity นะครับ3ใบขึ้นไปในสนามเรา การ์ดใบนี้ Attack บวก3นะครับ และไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับ ก็ตีกันเหนียวๆนะครับผมตามนั้นเลยจ้า มาดูเลเวล 2 ตัวถัดมาครับผม Jump Cat นะครับผมเป็นธาตุลมนะครับ เป็น Beast เลเวล 2 MP ค่าไล่2ค่าโจมตี 2 Attack 11 Defense 11 นะครับ Speed 5 มีท่ารวมร่าง 2 ขั้นด้วยกัน ท่าขั้นแรกครับ รวมร่างลม 1 ใบ Attack 13 โจมตี 2 หน่วย MP ค่าโจมตี 2 แล้วก็รวมร่างขั้นที่ 2 ครับ รวมร่างลม 2 ใบนะครับผม Attack 15 นะครับ ก็โจมตีได้ถึง 2 ครั้ง MP ค่าโจมตีแค่ 2 เท่านั้นนะฮะ ก็เป็นตัวที่สามารถแบบฟาดเปียะๆเปียะๆ2ทีได้เรื่อยๆนะครับผมก็รวมร่างแล้วก็โหดเลยทีเดียวอ่ะ นะครับมี ability เข้ามาครับบอกว่าเข้ามาจากการไล่ปกติหรือจากกองนะครับการ์ดใบนี้ Attack บวก10 อนันต์ turn เดี๋ยวตัวเริ่มเลยนะครับผมแล้วก็ MP -2 เป็นเวลา1 turn ยกเลิกไม่ได้นะครับผมโอ้ก็กระโดดออกมานี่ก็คือถ้าตามคอนเซ็ปต์นะครับพลัง 21 กันเลยทีเดียวแล้วก็ MP -2 ได้นี่ก็คือ0ตีกันเลยนะครับผมเถื่อนมากนะครับผม ตัวนี้มี skill แล้วนะครับก็ skill อันแรกครับบอกว่า Beast ธาตุลมชุด Trinity เรา1ใบนะครับผม ยกเลิก Victus และ PA ฝ่ายตรงข้ามนะครับอนันต์ turn จ่าย MP เพียงแค่1เท่านั้นไม่ interfere นะครับ1ครั้งต่อเกมยกเลิกไม่ได้นะครับเป็นการแบบมอบ text skill กันเลยทีเดียวนะฮะคือข้อได้เปรียบก็คือเหมือนกับว่า ถ้า skill วันนี้สำเร็จนะครับก็คือจะไปยกเลิก skill นี้ออกไม่ได้แล้วนะครับผมก็คือเพราะว่า skill เนี้ยเป็นผลของยกเลิกไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับอย่างที่ผมเคยบอกเลยมันยิ่งกว่าการใช้ abi ที่แบบได้รับนะครับเพราะถ้าได้รับเนี่ยโดนยกเลิกก็หายนะครับสูญเสียก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเป็น skill นะครับมันเป็นผลของ skill เนี่ยแปะ1ครั้งต่อเกมนี่คือเถื่อนมากนะครับผม อ่ะ มี skill ล่างสุดครับบอกว่าไล่ฟรีการ์ดใบนี้จากกองนะครับเมื่อมี Beast ธาตุลมเลเวล3ชุด Trinity ในสนามฝ่ายเรานะครับผมและซิลในสนามเราเป็นธาตุปกติลมนะครับผมสามารถจ่ายแบบ interfere นะครับ MP 2 หน่วยนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 2 ครั้งต่อ sub นะครับผมฟังให้ดีนะครับ2 ครั้งต่อ sub นะครับก็คือสามารถกระโดดน้องออกมาได้ถึง 2 ตัวต่อ sub เลยนะฮะ ก็ แต่ก็น้องมีแค่4ใบนะครับก็ใช้กันอย่างประหยัดนะจ๊ะโอเคครับตัวถัดมานะครับผม พิน พินเจ อ่ะตามนะพิมโปเจอะไรเนี่ย โพพินจอย โอเคเอาเป็นว่าเป็น Beast ธาตุลมแล้วกันนะครับเลเวล2นะครับผม MP ค่าไล่2ค่าโจมตี2 Attack 11 Defense 11 Speed 5นะครับมีท่ารวมร่างขั้นเดียว และเป็นท่ารวมร่างที่โหดเอาการเลยครับ ก็คือรวมร่างลมเพียง1ใบนะครับ Attack จะเป็น 14 การโจมตีนะครับโจมตีได้ถึง2ครั้งแล้วก็ MP ค่าโจมตีเนี่ย2หน่วยนะครับผมมี ability เข้ามาครับบอกว่าสามารถให้ซิล1ใบยกเลิกผลบวกค่าพลัง1 turn ถ้าเข้ามาใน sub turn การโจมตีนะครับเราส่งผลเป็นอนันต์ turn แทนยกเลิกโดยซิลไม่ได้บัจจ้าเถื่อนเถื่อนเลยเถื่อนโคตรนะครับผม ก็ มี ability ถัดมาครับ เป็นวิกทัสนะครับผมยกเลิกโดย seal ไม่ได้โดยเลเวล2ไม่เกิน 2 ไม่ได้นะครับผมก็คือยกเลิก โดย seal เลเวลไม่เกิน 2 ไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าจะหลบวิกทัสได้ก็คือต้องเลเวล3ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมมี skill อีกแล้วนะครับผมก็คือร่ายฟรีการ์ดใบนี้จากกองนะครับ เมื่อมี Beast ธาตุลมเลเวล3ชุด Trinity ในสนาม และ เรา ในสนามเราเป็นธาตุลมนะครับ ปกติก็คือบังคับเลยนะครับ ว่า deck นี้ห้ามโมกับธาตุอื่นนะครับผมโดยธาตุปกตินะครับผมต้องเป็นลมปกติเท่านั้นนะครับผมร่ายได้แบบ interfere นะครับผม MP ค่าร่าย 2 หน่วยนั่นเอง โอ้เป็นตัวกระโดดนะครับ นอกจาก Jump Cat แล้วนะครับ ยังมีน้องพินด้วยน้องพินเนี่ยกระโดดออกมาจากกองได้ด้วยนะครับผมก็เถื่อนเลยใช้ได้ครับผมไปดูตัวต่อมาครับ ผมชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ เพราะมันมีความเป็นหนู <laughs> มันเป็นแมวนั่นแหละครับหน้าตานะครับผมอ่ะก็คือ Thunder Cat นะครับธาตุลมนะครับผมแล้วก็เป็น Pal Beast Level 1นะครับผมเป็น Level 1 ตัวแรกเลย MP ค่าร่าย2นะครับ ค่าโจมตี 2 Attack 10 Defense 9 Speed 5 นะครับ มี ability เข้ามาบอกว่าเข้ามาจากการร่ายปกตินะครับผมหรือจากชุด Trinity นะครับ สามารถนำ seal 1ใบไปที่ Defense Line ยกเลิกโดย seal ไม่ได้นะครับผมเป็นตัวกระตุกเด็กนั่นเอง แล้วก็มี skill ล่างสุดครับบอกว่าสามารถร่ายฟรี Beast ธาตุลมชุด Trinity Level 3 1ใบในมือหรือกองเรานะครับผม จากนั้นการ์ดใบนี้โจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้นะครับอนัน turn มีหนำซ้ำไม่พอครับ จากนั้นสั่งการ์ดใบนี้โจมตีฟรีทันทีนะครับ จ่าย 2 MP 1 ครั้งต่อเกมยกเลิกไม่ได้ บัตรเจ้าเถื่อนมากนะครับผม 2 skill ได้เรียกพวกนะครับผมได้รับเทควิ่งตีฟรีข้าม line ได้อนัน turn นะครับ แล้วก็สั่งโจมตีในทันทีนะครับผมต้องบอกว่า3 concept มา fix ลงไปในตัวเดียวนะครับ คือแถมพวกนะครับผมได้โจมตีข้ามลายแล้วก็ตีเลยนะครับผมเป็น skill ที่คุ้มค่ามาก แต่ ทำงานแค่ 1 ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะครับผมก็เลือกใช้ให้ถูกจังหวะนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น Beast ตัวสุดท้ายนะครับ เป็น Gusty Rat นะครับผมเป็น Beast ธาตุลมนะครับเลเวล1ตัวที่ 2 นะครับผม MP ค่าร่าย 2 ค่าโจมตี 1 Attack 9 Defensive Speed 4 นะครับ มีธาตุลมล่างขั้นเดียวเลยนะครับผมแต่เป็นธาตุลมล่างที่ตี2 time อีกแล้วนะครับ ก็คือรวมร่างลม1ใบ Attack จะเป็น 11 นะครับ โจมตีได้ถึง 2 ครั้ง MP ค่าโจมตี 2 หน่วยนะครับผมเข้ามาจากการร่ายนะครับผมสามารถแสดง Beast ธาตุลมชุด Trinity 1ใบในมือเรา จากนั้นแสดง Beast ธาตุลมชุด Trinity 1ใบในกองเราขึ้นมือ ที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อ sub นะครับผม มี skill ครับห้อยท้าย 2 อันบอกว่านำ seal 1ใบนะครับผมมาที่ Attack Line จ่าย1 MP เท่านั้น แต่ 1 ครั้งต่อเกมนะครับผม แล้วก็ skill ล่างสุดครับบอกว่า Beast ธาตุลมชุด Trinity 1ใบนะครับโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้ 2 turn นะครับผมผลนี้อยู่นานถึง 2 turn จ่ายเพียง 1 MP เท่านั้นนะครับผมก็ โอ้โห พออ่านจบแล้วนี่ก็คือเป็นอะไรที่ เป็นซิลที่สามารถกระโดดออกมาจากกองกันได้หลายใบเลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการทำเกมบุกเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นการไล่ลายเปลี่ยนลายฝั่งตรงข้ามนะครับสามารถโจมตีข้ามลายได้นะครับคือเป็น deck ที่ smooth มากนะครับเท่าที่ดูเท่าที่ผมอ่านดูนะครับก็คือการทำเกมนี่แอบ smooth นะครับส่วนโซกิฟฟินนี่คือเตรียมลบ MP รอตีฟรีแบบศูนย์ไล่ตีอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผม คือ ต้องบอกว่าแทบเกือบจะทุกตัวเลยนะครับสามารถทำเกม fight ได้นะครับผม คือเก่งมากนะครับผมสังเกตดูได้เลยครับว่าตัวไหนมีตี2 time 3 time บวกบวกขึ้นไปนี่คือนั่นคือสามารถตัว fight ได้และ deck นี้ fight เยอะมากนะครับผม เท่าที่ดูนะครับก็คือมีตัว fight ที่ไม่ได้ fight เนี่ยมีแค่คนเดียวก็คือ Thundercat นะครับก็คือไม่มีท่าลมล่าง ส่วนตัวที่เหลือสังเกตได้เลยครับ โอ้โห2 time บ้างนะครับสอง time นะครับผม คือส่วนใหญ่2 time หมดเลยไม่มี3 time นะครับ เพียงแต่ว่าทำให้รู้เลยว่าตัว fight ของ deck เนี้ยครับคือมัน fight ได้กันแทบทุกตัวนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือแบบ มากันง่ายด้วยนะครับผมก็คือโดดจาก skill กันมารัวๆ คือไม่มีอะไรติเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมไล่ตีเปลี่ยนลายนะครับ มากันง่าย สมแบบสมบูรณ์มากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ deck นี้เนี่ย ใครเกิดไม่ทันกิฟฟินนะครับผมเป็นคู่ต่อสู้ที่แบบเล่น deck ตั้ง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 อาจจะเหนื่อยหน่อยเมื่อเจอกิฟฟินนะครับเพราะว่ากิฟฟินเนี่ยจะเป็น deck ที่ fast game นั่นเองนะครับผมตัวน้องอาจจะดูไม่ใหญ่มากนะครับแต่มีในเรื่องของการลบค่าพลังมาช่วยนะครับผมก็ต้องบอกว่า สมดุลเนี่ยคือออกแบบมาเพื่อไล่ตีกัน pure ๆอะฮะคือตีตายแบบไม่สนชีวิตอะไรเลยนะครับผม วิ่งบวกได้เลยครับ ถูกใจสายตีโอเคนะครับ ส่วนสำหรับคนที่ซื้อชุดนี้ไปนะครับ ชุดธรรมดาเนี่ยก็จะได้รับ Mythic ทั้งหมด 15 ใบนะครับซึ่งจะเป็นเซตแรกนะครับ รูปแบบของ Mythic ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Knight ไฟนะครับผมเนาะ แล้วก็ในราคาของชุดเนี่ยก็คือ 390 บาทเท่านั้นเองฮะ แล้วก็มีชุดฟอยล์นะครับ ซึ่งชุดฟอยล์เท่าที่ผมทราบมานะครับ ก็คือจะมีจำนวนจำกัดมากๆนะครับผมนะ เพราะว่าชุดนี้นะครับ ชุดฟอยล์จะเป็นฟอยล์รุ้งทั้งหมดนะครับ รวมถึง Mythic ที่ได้รับนะครับ ก็คือชุดฟอยล์เนี่ยจะได้แบบละ 2 ใบนะครับผมก็แบบละ 2 ใบกันเลยก็คือนั่นก็คือ Mythic 30 ใบนะครับ พิเศษสุดเลยก็คือเป็นฟอยล์รุ้งทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีแพทเข้าไปเอี่ยวเลยนะฮะ ก็ถูกใจสายรุ้งนะครับผมแต่ราคาก็อย่างที่บอกเลยครับผม เซตพิเศษนะครับ ราคาฟอยล์ 1,500 บาท มีจำนวนจำกัดมากๆนะครับผม ใครสนใจก็ inbox กันเข้าไปซื้อในเพจนะครับผมตามร้านการ์ดที่จำหน่ายการ์ด Summoner Master ให้ไวเลยนะครับสำหรับชุดฟอยล์นะครับ คือมีน้อยมากๆนะครับผม ส่วนชุดธรรมดานี่คือราคา 390 นะครับสำหรับผู้ที่อยากเริ่มเล่นใหม่หรือ comeback ใหม่ deck นี้เป็นหนึ่งทางเลือกครับผมเนาะอ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีครับ
Think every night about how we've been so blind. Some say I've waited till it's too late. No rest.